วันนี้เราจะมารู้จักโรคเก๊าท์กันนะคะ สาเหตุของการเป็นโรคเก๊าท์เกิดจากการทำงานผิดปกติของไต ไตเสื่อมเพราะไตมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกาย ซึ่งกรดยูริกเป็นหนึ่งในของเสีย ที่ร่างกายต้องขับออกเมื่อไตเสื่อมสภาพทำให้ร่างกายทำงานได้น้อยลง และจะทำให้กรดยูริกในร่างกายมีการสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เป็นโรคเก๊าท์ในที่สุด ปล่อยไว้นานจะทำให้เป็นโรคเรื้อรังและอีกหลายๆโรคตามมา มาดูวิวัฒนาการคะ เริ่มจากการเป็นโรคเก๊าท์ปล่อยไว้นานเริ่มเกาะตามข้อต่อต่างๆตามร่างกาย ซึ่งทำให้ข้อต่อส่วนนั้นเสื่อมและไม่สามารถงอได้เหมือนเดิม ทำให้เป็นข้อพิการได้ในภายหลัง ต่อจากนั้นก็จะเริ่มมีการรวมตัวของกรดยูริกในไต ซึ่งจะทำให้เป็นนิ่วในไต นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ จากนั้นจะเริ่มมีความดันโลหิตตามมา ซึ่งจะนำมาซึ่งโรคเบาหวาน ปล่อยไว้นานจะทำให้เป็นโรคหลอดเลือดตีบตัน อาจจะเป็นที่สมองหรือหัวใจก็ได้ ต้องทำบอลลูน ผ่าตัด ค่าใช้จ่ายหลักแสนต่อครั้ง สุดท้ายทำให้ไตวาย ต้องฟอกไตตลอดชีวิต ซึ่งค่าใช้จ่ายในการฟอกไตแต่ละครั้ง หลักพัน ซึ่งต้องฟอกสองครั้งต่อสัปดาห์ ฟอกไปเรื่อยๆ จนเสียชีวิต จริงๆ แล้วโรคเก๊าท์ฟื้นฟูได้ถ้าแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือไต ต้องใช้สมุนไพรสกัดคุณภาพในผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์ฟื้นฟูเท่านั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์ช่วยขับกรดยูริกออกจากร่างกายได้เร็วขึ้น ลดอาการปวดตามข้อต่างๆ ลดภาวะไตเสื่อมและบำรุงไต ฟื้นฟูการทำงานของไตให้ปกติ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล และไขมันในเส้นเลือด ปรับความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เมื่อไตแข็งแรง ร่างกายสามารถขับกรดยูริกได้ปกติ สามารถทานของแสลงได้ โดยไม่มีอาการปวด อาการเก๊าท์กำเริบ และคุณสามารถใช้ชีวิตปกติกับคนที่คุณรัก โดยไม่ต้องทรมานอีกต่อไป อย่ารอจนสายเกินแก้ อย่าปล่อยไว้จนเป็นโรคเรื้อรังอื่นๆตามมา ฟื้นฟู บำบัดดูแลตั้งแต่วันนี้ เพื่อไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาเยอะ และไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานหรือคนที่เรารักในอนาคต สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ